ปาเบลไปไหนวันนี้
วันนี้นะคะเราจะไปไร่สตรอเบอรี่กันค่ะที่อำเภอสะเมิงนะคะ
<laughs> ไปยังไง
เราจะไป
ไปยังไง ไปยังไง ไปยังไง
เราจะไปโดยนี่ค่ะ
นี่โอ้โห
โอ้
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่บ้านฮัมค่ะเราจะเริ่มสตาร์ทกันที่นี่นะคะ
โอ้โห
แล้วเดี๋ยวดูว่าเราจะไปถึงกันกี่โมง
บ้านทำนี่เขาเป็นศิลปินหรือเปล่า
ใช่ค่ะพี่ๆวงฮัมค่ะจะมีพี่การนะคะเปิดช็อปกีตาร์ตรงนี้ค่ะ
นี่โฆษณาบ้านทำไปด้วย
อ่าแล้วก็ ค่ะแล้วก็มีพี่กิ๊กกับพี่ป้อมค่ะเป็นหุ้นส่วนร้านกาแฟค่ะ อ่า
โอ้โห นี่มีปลูกผักออร์แกนิกด้วยนะครับ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นผักของพี่ป้อมนะคะพี่ป้อมจะปลูกผักทำสลัดขายค่ะเป็นชีวิตที่พอเพียงมาก <laughs> เป็นบาริสต้าค่ะ
บ้านทำ แล้วน้องเบลทำอะไรที่นี่ครับ
เย้
ไงเบล
ตอนนี้นะคะเรา
ถึงไหนละถึงไหนละ
ได้มาครึ่งทางแล้วค่ะ
มันยังไม่ถึงเลย
<laughs>
มันเพิ่งเข้ามาตรงสะเมิงนี่เอง
อ้าวเหรอคะ
ทางเรือสะเมิงเมื่อกี้เรามาจากแม่ริมนะครับไม่ค่อยล้อเข้ามาแล้วก็
อ๋อ
ตอนนี้พักระหว่างทาง พอดีมันหนาวมากนะครับก็เลย ไม่หาอะไรอุ่นๆกินนะครับนี่ ร้านข้างทางนั้นจะเจอตลอดเส้นทางไปสะเมิงนะครับ ตอนนี้คือเราจะมุ่งหน้าไปสะเมิงนะครับไปสะเมิงไปที่อำเภอว่าการสะเมิงแล้วก็เข้าสู่ไร่สตรอเบอรี่ หนาวไหมเบล
หนาวมากเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งหิวมากด้วยค่ะพี่
หนาวป่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปหา
ชวิงนี่นะคะคือพี่ๆเพื่อนๆของหนูค่ะที่พามาร่วมในการกินสตรอเบอรี่ในไร่สะเมิงครั้งนี้นะคะโอเค พี่ชื่ออะไรบ้างคะ เยี่ยมเลยค่ะ
อ้าวเบลเป็นไง
อ๋อนี่นะคะคือ ข้าวเหนียวค่ะโอ
ข้าวเห้นียวแล้วครับเนี่ยสีทำไมเป็นสีเงี้ย
เป็นข้าวเหนียวดำค่ะพี่
เออมันมันเป็นยังไงข้าวเหนียวดำอ่ะ
มันก็จะมีสีดำค่ะ
เดี๋ยวมาเบล
ค่ะเป็นข้าวเหนียวร้อนๆนะคะคือว่าเป็นอาหารรองท้องของเราค่ะระหว่างเดินทาง
อ๋ อ อืม
เราจะกินกับไข่เจียวค่ะแล้วก็
กินส้ม
จินส้มค่ะจินส้มของเชียงใหม่เนี่ยนะคะ
ห่อหมกห่อหมก
เขาจะเขาเรียกว่าห่อหมกอ่า
อ๋อ ห่อหมกเอ้ยมาแล้วอ๋อฮะ
ไข่เจียวของเรานะคะอืม แต่ว่าจิ้นส้มยังไม่มาค่ะ ขอชิมก่อนเลยนะคะ
อ่าชิมสิ อร่อยไหม
อืม มันอร่อยมากค่ะ ถ้าเกิดเราได้กินกับข้าวเหนียวนะคะ
อ่าข้าวเหนียว
อืม
อร่อยไหม
เยี่ยมมากเลยค่ะ แล้วยิ่งเป็น อากาศอุณหภูมิอย่างนี้นะคะ แล้วเราได้กินอาหารอย่างเงี้ยนะคะ เป็นอะไรที่เหมาะมากเลยค่ะ อืม
ได้
ชิง นี่ค่ะ จิ้นส้มค่ะ นี่โห มันคือห่อหมกนะคะ
มันมากับอะไรบ้างครับ
มันมากับพริกค่ะ กระเทียม แล้วข้างในเนี่ยนะคะ เป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ ร้อนๆเลยนะคะ ดูโห
อืม
เราจะกินให้ ตัวอย่างนะคะ มันอร่อยมากเลยค่ะ ตอนนี้เราถึงไหนกันแล้วคะพี่เอ็ม
ตอนนี้นะครับเราเพิ่งมาถึงจุดเริ่มต้นของอำเภอสะเมิงนี่นะครับ นี่เป็น ทิวทัศน์ป่าสะเมิงนะครับ ถ้าทุกคนเห็นนะครับ พอดีมันสายแล้วนะครับ <coughs> พวกวิวพวกอะไรก็จะไม่ค่อยมีหมอกแล้ว ถ้าเรามาช้ากว่านี้หน่อย ตอนนี้ก็ น่าจะเกือบเกือบเก้าโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา
โอ้
นะ
อากาศที่ขับมานะคะ มันหนาวมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ
อยู่ไหนละ
เราผ่านมาหลายไร่มากค่ะ แต่ก็ยังไม่ลงเลยสักไร่นะคะ คือเลือกเยอะค่ะ ตอนนี้นะคะดูนู่นเลยค่ะ อำเภอสะเมิง สตรอเบอรี่ลูกใหญ่มากนะคะ คือเป็นเหมือนเอกลักษณ์ค่ะ ถ้าเกิดเรามาสะเมิงนะคะ ก็ต้องนึกถึงสตรอเบอรี่ค่ะ
อืม
ดูนะคะ โอ้โห
อืม
หมอกเต็มค่ะ แบบหนาวมากค่ะ
แดงไปโน่น
ตามมากันเลยนะคะ โอ้ ตู้ไปรษณีย์ค่ะพี่เอ็ม โอ้โห อาร์ตมากค่ะ สตรอเบอรี่ค่ะ โอ้โห ถ้าเกิดใครอยากส่งไปรษณีย์นะคะ มาส่งได้ที่นี่ค่ะ มันจะได้อารมณ์มาก
ใช่แล้ว
โห สตรอเบอรี่ค่ะพี่เอ็ม
ลูกใหญ่ไหม
ที่ว่าการอำเภอใหญ่มากค่ะ โอ้โห เป็นงานเทศกาลค่ะ งาน
อะไร
ฤดูหนาว และบันเทิงปี ห้าสิบห้า ค่ะ คือว่าเป็นสินค้าค่ะ คือว่า เพื่อประชาชนค่ะที่แบบมาเที่ยวมาท่องเที่ยวแล้วอยากได้ราคาที่พอเหมาะพอควรนะคะ คือเขาจะมีจัดขายกันที่งานนี้นะคะ โอ้
โอเคไปเดี๋ยวไปกันดีกว่า
และ เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีนะคะ
เราจะไปไร่ไหนครับตอนนี้
ยังไม่รู้ค่ะคือเลือกอยู่นะคะ
มันมีกี่ไร่ครับที่เนี่ย
โอ้ ถ้าเกิดว่ากันไปแล้วคือผ่านกันมาหลายไร่มากแต่ไม่เคยนับเลยค่ะ แล้วเราก็จะผ่านกันไปอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะว่ากันว่ามันทั้งหมดกี่ไร่ โอ้
ตอนนี้นะครับเรามาถึงแล้วนะครับ เรากำลังจะเข้าไปที่ไร่วงวานนะครับ ตอนนี้เราอยู่ไหน
โห ตอนนี้ค่ะเรามาถึงที่ไร่แล้วค่ะ ไร่นี้นะคะชื่อว่าไร่วงวานค่ะ มีชื่อเสียงอยู่ในอำเภอสะเมิงนะคะ ตอนนี้เรามาถึงกันแล้ว เรามาดูกันเลยค่ะ ตอนนี้กำลังจะเข้าไปในไร่นะคะ โอ้
ไปไปดูกัน
โอเคค่ะ พี่เอ็มดูสิคะสตรอเบอรี่โห
ไม่ใช่ มันเป็นอันนี้
หมายถึงป้ายค่ะพี่เอ็มโหดูนะคะ
อืม
สถานที่บรรยากาศต่างๆค่ะ
เขามีลานกางเต็นท์ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะดูโห สำหรับคนที่ชิลๆค่ะก็จะมาแถวนี้
ร้านเขาสวยนะเนี่ยผมว่ามี
ค่ะคือว่าร้านเนี่ยนะคะข้างบนจะเป็นร้านกาแฟค่ะคือว่าบรรยากาศเนี่ยก็คือแบบพื้นบ้านค่ะเมืองเมืองส่วนซุ้มนั้นนะคะก็จะเป็นแบบสตรอเบอรี่ค่ะที่เขาเก็บมาแล้วเนี่ยก็มาแปรรูปในด้าน ไวน์ค่ะหรือไม่ก็เป็นสตรอเบอรี่อบแห้งหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นแยมสตรอเบอรี่นะคะคือว่าสตรอเบอรี่เนี่ยมีประโยชน์หลายอย่างมากค่ะในการแปรรูป
โอ้ยเห็น
โอ้โห พี่เอ็ม ยังค่ะไม่เจอ <laughs> ซ้อมเอาไว้ค่ะเผื่อเจอ
เราที่
โอ้โห
ท่ามกลางภูเขาเลยเนี่ย
นี่ค่ะพี่เอ็มดู นี่ค่ะสตรอเบอรี่แต่ว่ายังไม่สุกดีค่ะแต่ว่าอีกไม่ คิดว่าเดี๋ยวก็คงจะใกล้จะสุกแล้ว ค่ะ โอ้ นี่
นี่เป็นชาวสวนป่ะครับ
ใช่
ใช่ค่ะมาด้วยกันค่ะ
ชื่ออะไรครับ
เออ <laughs> ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ
นุ่น
ค่ะ
มีไหมมีลูกไหมครับ
ไหนโอ้โหมีพี่นุ่นมาช่วยหาด้วย เราเจอแล้วค่ะ
อันนี้ดอกสตรอเบอรี่ค่ะ
โอ้ เราเจอแล้ว โอ
มีไหมมีไหม้
สีมันสดมากเลยอะพี่เอ็ม
อืม
กำลังมา ส่วนใหญ่นะคะสตรอเบอรี่ที่เจอเนี่ยคือว่ายังไม่สุกดีเหมือนกับว่ายังไม่ถึงฤดูของมันอย่างเต็มที่ค่ะมันก็เลยยังแบบไม่สุกอย่างเต็มที่อะค่ะ